รีวิวพระกับเบิ้มบางพระวันนี้เสนอเป็นสมเด็จหลวงพ่อเปิ่นปี38เป็นยังไงไปดูกันครับ ครับผมอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เป็นสีขาวนะครับ ก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านข้างครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อขี่เสือนะครับ มี เลขยันมียันอยู่สองข้างนะครับผมแล้วก็มีเลข ปีที่สร้างนะครับ ก็คือปี38แล้วก็มีชื่อหลวงพ่อเปิ่นแล้วก็วัดบางพระนครปฐมนะครับผม นี่เป็นอีกข้างหนึ่งครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราดูอีกองค์หนึ่งครับผม องค์นี้นะครับก็จะเป็นเนื้อว่านนะครับสีดำนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าของตัวองค์พระนะครับ พลิกดูอีกข้างหนึ่งครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันครับผม เป็นหลวงพ่อขี่เสือนะครับเสือตีนโตมีเลขยัน2อันนะครับผมแล้วก็มีเลขปี ชื่อหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนครปฐมเหมือนกันครับผม ด้านหน้าครับ ใครที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook TikTok IG นะครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ คลิปหน้าจะรีวิวพระเครื่องอะไรนะครับก็ กดติดตามกด Subscribe ไว้ที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเบิ้มบางพระสวัสดีครับ